มหาปราชญ์ตอนที่ ยี่สิบหก เปลวเพลิงสีฟ้าที่ลุกโชน มิลาดมองเมอร์ลินด้วยสายตาอันวิปลาส เขานั้นชื่นชอบการต่อสู้เป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับอาจารย์ของเขาผู้ซึ่งเป็นผู้กล้าแห่งไบรเซนไทน์ คนคลั่งสีเขียวเจโร เขานั้นเป็นเสาหลักแห่งอาณาจักรไบรเซนไทน์ ชายร่างใหญ่ผู้มีนิสัยชื่นชอบการต่อสู้อย่างบ้าคลั่งดังเช่นฉายาของเขา บอลเพลิงถูกปล่อยออกมาไปจำนวนนับไม่ถ้วนก่อนหน้านี้ มันเป็นความต้องการของมิลาดเพื่อทดสอบความสามารถของเมอร์ลิน เมื่อเห็นว่าเมอร์ลินสามารถป้องกันกับบอลเพลิงทั้งหมดได้ ใบหน้าของเขาจึงฉีกรอยยิ้มกว้างออกมา ดวงตาเบิกขยายจ้องมองเมอร์ลินอย่างหลงใหล นั่นจึงทำให้ใบหน้าของเขานั้นดูวิปลาสเป็นอย่างยิ่ง เคียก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  ต่อไปคือการเอาจริงของข้า มิลาดพูดพลางหัวเราะเสียงประหลาดของเขา ดูเหมือนเจ้านั้นจะมีความสามารถอยู่บ้าง เข้ามาสิ ข้ารอเจ้าอยู่ เมอร์ลินใช้มือของเขาเปิดเสื้อคลุมที่ปกปิดใบหน้า เผยให้เห็นถึงใบหน้าของเขา มุมปากของเขาถูกยกสูงขึ้น ชายสายตาอันเฉียบคมมองไปยังมิลาด เขานั้นกระทั่งยื่นมือออกไปข้างหน้า แล้วกระดิกนิ้วเพื่อท้าทายมิลาด ใบหน้าของผู้ชมทุกคนล้วนเขียนคำว่าตกตะลึง ชายคนหนึ่งพูดว่า เขาเป็นใครกัน ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน เขากล้าแสดงท่าทางแบบนั้นเพื่อท้าทายจอมวิปลาส เขามาจากตระกูลใดกัน เบื้องหลังของเขานั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถึงได้มีความกล้าเช่นนี้ การที่เมอร์ลินเปิดเผยใบหน้านั้น เพราะเขามีเหตุผลของเขา เขานั้นต้องการเปิดเผยตัวตนที่ซ่อนอยู่ เมื่อบ่มเพาะปราณเซียนได้ถึงขั้นก่อลำต้น เขานั้นสามารถฝึกเป็นผู้ใช้เวทมนต์ได้ เพื่อปกปิดการบ่มเพาะพลังปราณเซียน เขานั้นจึงจำต้องใช้พลังเวทมนต์และพลังอักขระเพื่อซ่อนเร้นกลบเกลื่อนตัวตนของเขา มิลาดยิ่งเห็นท่าทางของเมอร์ลิน เขานั้นก็ยิ่งชอบใจเป็นอย่างมาก เคียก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 รับมือ พูดจบร่างของมิลาดก็มีเปลวเพลิงสีฟ้าพวยพุ่ง ความร้อนนั้นทำให้แผ่นดินแตกระแหง ตึง มิลาดโผล่มายังด้านหน้าของเมอร์ลินอย่างรวดเร็ว แล้วเตะไปที่กลางลำตัวของเด็กน้อย เกิดเสียงที่ดังสนั่น แรงกดดันพลังเวทและเพลิงลุกท่วมตัวของเขา เมอร์ลินใช้กิ่งไม้เข้ารับลูกเตะเพลิงของมิลาดอย่างใจเย็น ท่าทางที่ดูเหมือนเชื่องช้านั้นกลับมีความรวดเร็วแฝงอยู่ เมื่อแรงกดดันพลังเวทปะทะกับพลังปราณเซียนที่ห่อหุ้มกิ่งไม้ พวกเขาทั้งสองก็ถึงกับต้องร่นถอย คิ้วของเมอร์ลินขมวดยุ่งเล็กน้อย เขาไม่คิดว่ามิลาดจะสามารถทำให้เขาถอยได้ นี่สินะ การต่อสู้ของเวทมนต์ เมอร์ลินคิดในใจ ด้านมิลาสนั้นไม่ได้มีท่าทีแตกตื่นแต่อย่างใด เมื่อตั้งตัวได้เขาก็ดีดตัวพุ่งเข้าโจมตีเมอร์ลินอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาใช้ลูกเตะที่อาบไปด้วยเปลวเพลิงจำนวนมากในการโจมตี มิลาสทำการเตะออกไปอีกครั้งนับไม่ถ้วน แต่ละลูกเตะที่ถูกเตะออกไปนั้นมีความรวดเร็วและรุนแรงเป็นอย่างมาก ตูม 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 เป็นไปดังที่คาดไว้ เมอร์ลินนั้นสามารถรับลูกเตะเขาได้อย่างฉับไวเช่นเคย มิหนำซ้ำใบหน้าของเด็กน้อยยังแฝงไปด้วยความสนุก วันนี้มิลาสได้เจอกับคนที่มีนิสัยเช่นเดียวกับเขาแล้ว เคียกเคียกเคียก การต่อสู้เป็นไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง กระทั่งคนดูบางคนไม่สามารถมองการต่อสู้นี้ได้ เสียงระเบิดตูมตามดังออกมาอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ในระดับนักเวท ความเร็วของมิลาสนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมอร์ลินไม่กล้าที่จะประมาท การต่อสู้นี้ยืดเยื้อไปสักพักแล้ว จนในที่สุดเมอร์ลินก็ไม่สามารถใช้กิ่งไม้เพียงอย่างเดียวได้ มืออีกข้างหนึ่งถูกใช้ร่วมกันช่วยใช้ร่วมกับการต่อสู้ การต่อสู้นี้ทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมิลาสก็สามารถใช้เท้าของเขาเตะเข้ากลางลำตัวของเมอร์ลินได้สำเร็จ ตูม ร่างของเมอร์ลินปลิวถลาออกไปเกือบสิบเมตร ด้านข้างของเขานั้นปรากฏรอยแดงเถือกเพราะเปลวไฟสีฟ้าของมิลาส ไม่จบเพียงเท่านั้น มิลาสสูดลมหายใจเข้าไปเฮือกใหญ่ จนลำตัวของเขาแอ่นไปยังด้านหลัง ไม่นานนักก็ปรากฏบอลเพลิงลูกยักษ์ที่มีขนาดหนึ่งเมตรพ่นออกมาจากปากของเขา ซูม บอลเพลิงนั้นพุ่งตรงเข้าไปยังเมอร์ลินด้วยความเร็วดังลูกธนู ตูม แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อพริบตานั้นบอลเพลิงยักษ์กลับถูกผ่าออกเป็นสองซีก บอลเพลิงยักษ์นั้นยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันทั้งสองซีกนั้นยังทำลายผืนป่าที่กวาดผ่านนับสิบสิบเมตร เผาไหม้เป็นทางยาวตามแนว ดูนั่นสิ ผู้ชมคนหนึ่งชี้ให้เพื่อนของเขาดู สิ่งหนึ่งที่สร้างความตกใจให้กับผู้ชม คือร่างของเมอร์ลินนั้นกำลังลอยอยู่กลางอากาศ เป็นไปได้ยังไงกัน เด็กคนนั้นลอยได้ ชายคนหนึ่งกล่าวมาอย่างตกใจ ไม่ใช่ว่าเด็กคนนั้นอยู่ขั้นปลายของผู้ใช้เวทไม่ใช่หรือ เขาทำได้อย่างไรกัน เสียงวิจารณ์กล่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง หรือนี่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคืออัจฉริยะธาตุลม เขาอาจเป็นผู้เชี่ยวชาญธาตุลม มีเพียงผู้เชี่ยวชาญธาตุลมเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ชายคนหนึ่งพูดออกมาอย่างตื่นตะลึง อาจเป็นไปได้ เพราะการลอยตัวกลางอากาศนั้นจะต้องเป็นจอมเวทขึ้นไปถึงจะสามารถทำได้ เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้เป็นเพียงผู้ใช้เวทผู้หนึ่ง แต่เขากลับลอยตัวกลางอากาศได้ เหตุผลที่น่าเชื่อถือมากที่สุด คือเด็กคนนี้จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญธาตุลมอย่างแน่นอน ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุเท่านี้จะสามารถฝึกธาตุลมจนเชี่ยวชาญได้ขนาดนี้ เขาเป็นอัจฉริยะมาจากอาณาจักรใดกัน ทำไมข้าถึงไม่เคยยิน ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อของเขา ชายคนหนึ่งวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัย การต่อสู้ยังเป็นไปอย่างดุเดือด เมอร์ลินใช้กิ่งไม้กวัดแกว่งกระบวนท่าฟาดฟันออกไปหลายครั้ง ปราณกระบี่พุ่งไปยังเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ตูม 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 ในสายตาของคนภายนอก เมอร์ลินนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญธาตุลม การโจมตีด้วยกิ่งไม้ที่ก่อให้เกิดเป็นพลังที่ไร้รูปร่างอันร้ายกาจนั้น ทำให้พวกเขาคิดว่ามันเป็นหนึ่งในบทเวทธาตุลมที่เมอร์ลินใช้ในการโจมตี กระทั่งการโจมตีไร้รูปทางอากาศและการลอยตัวทำให้ยิ่งเสริมความเชื่อที่ว่าเมอร์ลินนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญธาตุลม ในที่สุดทั้งสองก็พักหยุดมือลง จุดที่มิลาดยืนอยู่นั้นปรากฏฝุ่นควันปกคลุมอย่างคละคลุ้ง แต่ทว่าไม่นานฝุ่นควันนั้นก็เหมือนกำลังถูกบางสิ่งดึงดูดเข้าไป เมื่อฝุ่นควันเริ่มจางลง นั่นจึงปรากฏให้เห็นว่ามันคือการสูดลมหายใจของมิลาด เขานั้นได้ทำการสูดลมหายใจเข้าไปอย่างเฮือกใหญ่ จนฝุ่นควันที่พลอยถูกดูดออกไป ถูกดูดเข้าไปด้วย นั่นเขากำลังจะทำอะไร ชายคนหนึ่งพูดขึ้น ดูนั่นสิ ดูที่แขนของจอมวิปลาส เขานั้นถูกตัดแขน ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาอย่างตกใจ การโจมตีของเมอร์ลินเมื่อครู่ทำให้มิลาดไม่สามารถรักษาแขนของเขาเอาไว้ได้ เขาไม่สามารถหลบการโจมตีของเมอร์ลินได้ ในตอนนั้นเองบอลเพลิงยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าสองเมตรก็ปรากฏขึ้น บอลเพลิงนั้นถูกยิงออกไปอย่างรวดเร็วจากปากของมิลาดซูม แต่ทันใดนั้นเองเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อ ผู้ชมทุกคนต่างตื่นตะลึงกับเหตุการณ์นี้ เขาทำได้ยังไงกัน เด็กคนนั้นทำได้ยังไงกัน เหตุการณ์ที่น่าตื่นตะลึงนั้นเกิดซ้ำขึ้นแล้ว เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนนั้นตกตะลึงกับภาพเบื้องหน้า ภาพที่เด็กน้อยใช้กิ่งไม้หยุดการโจมตีของบอลเพลิงยักษ์ที่มีขนาดสองเมตร ปลายกิ่งไม้นั้นสามารถหยุดบอลเพลิงยักษ์ให้หยุดนิ่งได้ นี่คือภาพที่ทุกคนเห็น แต่หากเป็นผู้ฝึกตนผู้หนึ่ง พวกเขาก็ต้องตกตะลึงด้วยเช่นกัน เพราะปลายกิ่งไม้นั้นถูกเคลือบไปด้วยปราณเซียน มิหนำซ้ำ ปราณเซียนยังครอบคลุมไปถึงบอลเพลิงยักษ์อีกด้วย การใช้ปราณเซียนของเมอร์ลินจึงถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก หากอยู่ในโลกของการฝึกตน สามารถกล่าวได้ว่าเขานั้นเป็นอัจฉริยะได้อย่างเต็มปาก มือน้อยๆนั้นสะบัดปลายกิ่งไม้ไปยังทิศทางอื่น บอลเพลิงยักษ์นั้นพุ่งออกไปด้วยความรวดเร็วและรุนแรง ตูม ความรุนแรงของบอลเพลิงยักษ์นั้นทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่เผาผลาญพื้นที่ป่านับหลายสิบเมตร เสียงหัวเราะอันวิปลาสนั้นทำให้ความสนใจถูกหันมาถูกหันกลับมายังจอมวิปลาสอีกครั้ง แขนที่ถูกตัดออกไปของเขานั้นพลันปรากฏเปลวเพลิงสีฟ้าลุกท่วมขึ้น เปลวเพลิงนั้นเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต มิลาสจับแขนที่ลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงของเขาขึ้นมา แล้วต่อกลับไปยังบริเวณเดิม เปลวเพลิงสีฟ้านั้นลุกโชติช่วงขึ้นเกือบเท่าตัว มันส่งเสียงหวีดหวิวเหมือนคนกำลังกรีดร้องมาอย่างระงม มิลาสเผยรอยยิ้มกว้างออกมา พร้อมกับใบหน้าที่แสดงความพึงพอใจ เขาแหงนหน้าขึ้นแล้วหัวเราะออกมาอย่างสะใจ เคียกเคียกเคียก ไม่นานนักแขนที่ถูกตัดออกไปของมิลาสก็กลับมาเคลื่อนไหวได้ ผู้คนได้แต่จับจ้องอย่างงงงัน เมื่อมิลาสสามารถต่อแขนของเขาให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม หรือว่านี่จะเป็นพลังขีดจำกัดทางสายเลือดของเขา เปลวเพลิงที่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ ผู้ชมคนหนึ่งพูดขึ้น มันเหมือนกับไม่ใช่พลังของมนุษย์ จอมวิปลาสนั้นไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว ชายคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างตกตะลึง หลังจากที่มิลาสได้ฟื้นฟูแขนของเขาจนสำเร็จ เขาก็หันไปคุยกับเมอร์ลินต่อ เอาละเรามาสนุกกันต่อ <laughs> เมื่อพูดจบ มิลาสทันใดนั้นก็ปรากฏลำแสงหนึ่งพุ่งเข้ามายังจุดต่อสู้ด้วยความเร็วสูง ลำแสงนั้นพุ่งผ่านมายังด้านหน้าของมิลาสตูม ลำแสงนั้นคือลูกศรของธนู ลูกธนูนั้นไม่ได้หมายเอาชีวิตของมิลาส มันเพียงพุ่งมาปักยังพื้นที่ด้านหน้า ลูกธนูนั้นเต็มไปด้วยอำนาจของพลังเวท มันทั้งรวดเร็วและอาบไปด้วยกลิ่นอายของธรรมชาติ เมื่อลูกธนูสัมผัสกับพื้นดิน พลังเวทนั้นก็ระเบิดออกมา เสาไม้ขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นออกมาจากพื้นดินนับสิบสิบต้น มันพุ่งขึ้นสู่สูงตระหง่านนับสิบสิบเมตร ผู้คนต่างหันไปมองยังทิศทางที่มาของลูกธนู หยุดการต่อสู้นี้ได้แล้ว ก่อนที่พวกเจ้าจะทำลายผืนป่าไปมากกว่านี้ น้ำเสียงที่แสดงถึงความสง่างามถูกเปล่งออกมา ชายหนุ่มรูปงามที่มีผิวสีขาวซีด นัยน์ตาสีเขียวและมีผมยาวสีทองถูกรวบตึงไว้ด้านหลัง จุดที่น่าสังเกตที่สุดคือหูของเขานั้นยาวกว่ามนุษย์ทั่วไป กลิ่นอายของเขานั้นเต็มไปด้วยความสง่างามและน่าประทับใจ เขาคือเอลฟ์ นั่นใช่เขาหรือไม่ ศรสีทองมิคาเอล ศิษย์ของแสงสีทองเลโอเนล หนึ่งในผืนป่าแห่งเนเปิล ชายคนหนึ่งพูดขึ้น นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมปีนี้ถึงได้ปรากฏศิษย์ของเสาหลักอาณาจักรถึงสองคน ผู้ชมคนหนึ่งพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่น่าเชื่อ เคียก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 ข้าก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็เจ้าหูยาวเผ่าเอลฟ์นี่เอง มิลาดพูดขึ้นราวกับว่าเขานั้นไม่ได้เห็นมิคาเอลอยู่ในสายตา ตูม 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 มิลาดใช้เปลวเพลิงสีฟ้าของเขาทำลายเสาไม้เหล่านั้นภายในพริบตา ฉายาของเขาคือจอมวิปลาส การกระทำของเขาล้วนไม่อาจคาดเดา ไม่มีทางที่คนที่ได้ชื่อว่าจอมวิปลาสจะฟังคำสั่งจากใคร <laughs> เจ้าหูแหลม ข้าไม่สนว่าใจข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นใคร บนเกาะแห่งนี้ล้วนไม่มีผู้ใดจะสามารถทำให้ข้าเชื่อฟังได้ หากต้องการให้ข้าเชื่อฟังจงเอาชนะข้าให้ได้ มิลาดพูดพลางแหงนหน้าและใช้มือของเขาชี้ไปยังมิคาเอล เจ๊กเจ๊กเจ๊ก ไว้ข้าเสร็จธุระตรงนี้แล้วเมื่อไหร่ข้าจะไปเล่นกับเจ้า จบคำมิลาดก็พุ่งใส่เมอร์ลินในทันที การโจมตีนี้ปราศจากคำเตือน แต่ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อร่างของมิลาดนั้นถูกปกคลุมด้วยม่านพลังที่ก่อตัวรูปร่างคล้ายโดม มันเกิดขึ้นรวดเร็วเป็นอย่างมาก อักขระสีฟ้ามากมายเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบลอยอยู่รอบๆตัวของมิลาด ในที่สุดเด็กน้อยที่นิ่งเงียบอยู่นานก็พูดขึ้น หากเจ้าไม่สามารถหยุด หากเขาไม่สามารถหยุดเจ้าได้ เช่นนั้นเป็นข้าล่ะ ข้ามีความสามารถพอที่จะสั่งให้เจ้าหยุดได้หรือไม่ คำพูดของเมอร์ลินนั้นทำให้ทุกสิ่งหยุดนิ่ง ผู้คนต่างเหม่อมองไปอย่างเงียบงัน ร่างของเมอร์ลินที่ลอยอยู่กลางอากาศดังผู้ทรงพลัง มือขวาที่ถูกยกขึ้นมานั้นกำลังควบคุมอักขระสีฟ้าที่ปรากฏอยู่ที่ปรากฏออกมาตัวแล้วตัวเล่า ดังมนต์สะกดที่ทำให้ทุกคนพูดไม่ออก ทุกคนนั้นอ้าปากค้าง หลายคนนั้นเต็มไปด้วยความงงงวย ร่างทั้งร่างของพวกเขากลายเป็นสั่นสะท้าน เหมือนเวลาทั้งหมดถูกหยุดลง หายหลายคนนั้นไม่กล้าที่จะหายใจแรง ที่แห่งนี้กลายเป็นเงียบงัน จนในที่สุดชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นนนั่นมันเป็นเขา เขาคือผู้ใช้อักขระ หนึ่งในคนดูพูดขึ้นท่ามกลางความเงียบที่น่าตกตะลึง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมหาปราชญ์ตอนที่ ยี่สิบหก นะครับ เมอร์ลินก็ได้โชว์พลังอักขระของเขาออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ก็หยุดวิปจอมวิปลาสไว้ได้นะครับ การต่อสู้ของทั้งสองก็ยังไม่จบนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ donate ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ